Map ทำชวาม่า เข้าเกม อ่ะ เอาใหม่ หน้าโหลด โอเค เปิดประตูเข้าไป ปิดก่อนเพื่อความปลอดภัย เฮ้ยเฮียอ่านกฎ
Welcome to your
นี่เหรอ กดเยอะเกินกูไม่อ่าน ลูกค้ารายแรก
Shawarma.
รอแป๊บนึงนะครับคุณลูกค้า
Congratulations. You've finally been accepted for the
โอเค ดูจบละ โอเค พอเล่นเป็นคร่าวๆแล้ว โอเค เล่นต่อ เอาไปครับ ลูกค้า
Here you go.
แม่งจะให้กูแดกขี้มูก ทุเรศ What the fuck <laughs> พี่วินดีเซล
300.
โอ้ยเฮีย <laughs> ไม่ขายครับ ไปไกลๆ <laughs> หายมึงหายตัวได้เหรอเพื่อน มึงหายตัวได้เหรอเพื่อน ใครเขามาเตอ ไม่ขายให้มึงหรอก ไปแล้ว
150.
ชวาม่าหนึ่งที่อุ้ยอุ้ย
Here you go.
ขอบคุณครับขอบคุณที่มาอุดหนุนครับ
Finally, smells
กี่โมงเที่ยงคืนพระเจ้าช่วย <laughs> เอาไปครับคุณลูกค้า
Here's your shawarma.
ขอบคุณที่มาอุดหนุนครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ โอ้โหพี่เดินเซมาแต่ไกลเลย โอ้พี่
That will be 150.
ไหวไหมเนี่ย กูเช็คกล้องก่อนเลย หลังพี่แก ลองเสี่ยงดูแล้วกัน ทำถูกใช่ไหม เอาไป เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว <laughs> ไป <laughs> ดีกูยังไม่เสิร์ฟให้มึง
Shawarma, please.
<laughs> ชวาม่าหนึ่งที่
Yes, one shawarma.
ใช่ชวาม่าหนึ่งที่
Alright, that will be 150.
คอ <laughs> คอมึงเป็นที่อะไร
150. For both.
<laughs> ดูกล้องแป๊บ
Both?
We share nothing.
กูว่าไม่น่าจะต้องดูกล้องแล้วแหละ <laughs> ชัดเกิน ขออนุญาตเสียเวลาแป๊บนึงนะครับ เช็คก่อนเช็คก่อน อ๋อเฮ้ย โอเคมึงไปไกลๆส้นตีนกูเลยไปไกลๆส้นตีนกู โอ้คุณลุง
One for bin.
เอาไอ้แก่งพูดเหี้ยอะไรเนี่ย มาอีกคนละโหดูท่าเดินมา โห
Hiya, one shawarma.
อะไรอ่ะฮัยยาชวามาหนึ่งที่ การฝึกโดยจะไม่มีอาหารไม่ได้
Will be 150.
เอาล่ะ150 บาทครับ โหดู พี่แกดูฟิตปังนะ ปกติไหม เช็คก่อน พี่ ก่อนที่ผมจะให้พี่พี่ต้องสัญญากับผมนะว่าถ้าเกิดเรื่องอะไรกับผมอ่ะพี่ต้องมาช่วยผมนะโอเคป่ะ ได้สิไอ้หนุ่มขอแค่บอกพี่เดี๋ยวพี่วิ่งมาให้เลย เดี๋ยวผมโทรเรียกพี่นะ
Also, which is shawarma?
อะไรไม่อยู่ตรงหน้าต่างพี่กลับมาก่อนอะไรไม่อยู่ตรงหน้าต่าง แม่ง ผีไม่ยืนเต้น โอ้โห โอเค กูปิดร้านเลย ยังยืนเต้นอยู่ อ่ะยืนเต้นอย่างนั้นต่อไปนะ อย่าเพิ่ง หลังร้าน อ่ะโอ้ ผิดปกติแหละปกติแหละผิดปกติแหละ เฮ้ยรถดำเฮีย รถดำรถดำเปิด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 
200. Just a moment, it'll be ready.
เฮ้ย
Alright, out.
กูเจอคนปกติอีกที ลืม My Little Soda Pop ขอบคุณครับ
Here's your shawarma, still hot, 150.
เช็ค
Great, thanks. It already smells amazing.
อีกรอบดิ โอ้พี่เต้นเก่งมากเลยสุดยอดครับสุดยอดผมยกนิ้วโป้งให้เลยแต่พี่ไปเต้นที่อื่นนะที่นี่ไม่ต้อนรับพี่นะ อุ้ย โซดาใช่ไหมครับโซดา ขอให้อร่อยนะครับอีลาโซดาป๊อป รับเกมบอกให้วางใต้เคาน์เตอร์ อยากรู้ว่า เปิดเลย
Dona too. Don't brew it up.
โอ้โดนอะไร
Anything else?
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ ถูกพาไปที่ไหนวะเนี่ย ต้องทำอะไรต่อ เฮ้ยอะไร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  โอ้ ด้วยฉากจบบ่ สวัสดีครับคุณลูกค้าพอดีว่าเมื่อกี้ผมถูกส่งไปต่างโลกนิดหน่อยขอบคุณครับ
Finally.
ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ผมถูกส่งไปต่างโลกนะลูกค้าก็น่าจะเห็นใช่ไหมครับอยู่ๆผมโดนวาร์ปไปเลยนะ
Messed up.
<laughs> อะไรเนี่ย เกมหลุด reconnect ดิ
Just kidding.
อ่ะล้อเล่นเหรอ กูไม่ทำให้แม่ง <laughs> กูส้นตีน มึงไม่ต้องแดกกูส้นตีน อ๋อไม่ถูกเหรอถูกเหรอเนี่ยนี่กูถูกเหรอใช่ไหม โอเค ไปยังวะ โอ้โหชัดเลย <laughs> ชัดเลยกูปิดเลย <laughs> ปิดเลยชัดมาก อ่า อ่า อ่าจะ6 โมงแล้วพี่ ปล่อยผมไปนะพี่ พี่ปล่อยผมไปเถอะ ปล่อยผมไปนะพี่ อะไรหมอก เหมือนเกมบอกว่าถ้ามีหมอกห้ามออกจากร้านใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ หมอกเพิ่งหายไปมึงอะไรของมึงวะเนี่ยเมื่อกี้อะไรวะรถยนต์แม่งโอ้พี่ชายไรหน้าโอ้โหว้าว พี่ชายไรหน้ามาต้องทำยังไงโอ้โหหน้าเป็นรูยุบเข้าไปเลยอ่ะ
Thanks.
ขอบคุณครับ โอ้ย รอดตายแล้วกูโอ้โหไมเคิลเมเยอร์
Hello.
โอเคผมทำให้พี่ก็ได้พี่ ผมกลัวถ้าไปทำพี่จะเข้ามาหลังร้านแล้วก็เข้ามาจ้วงผมจริงๆพี่ไม่ต้องจ่ายกันนะแต่มันเข้าระบบมาแล้วงั้นไม่เป็นไรนะพี่
Hot and ready.
ถือว่าผมขอได้เงินเนี้ย ปลอดภัยหรือเปล่าวะ มึงออกไปเลย ออกไป กูมีถังดับเพลิงนะ กูฟาดมึงได้นะ ไปละ
Here's your order.
เฮ้ย
Delicious as always.
เฮ้ย จบกะแล้ว7 โมงเช้าแล้ว กลับบ้านได้ เฮ้ย ผ่านแล้วกลับบ้านได้แล้ว เฮ้ยกูผ่านหมดกูผ่านแล้ว โอ้กว่าจะผ่าน กูไม่อยากทำแล้วกูอยากลาออกกูไม่ทำแล้วกูอยากหนีไปทำร้านอื่นแล้ว <laughs> ไม่ทำแล้วไปแล้วไปแล้วไม่เอาแล้ว